iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพกับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือ @Khajochi สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iCreator Podcast นะครับ episode นี้เรากลับมาอีกครั้งแล้วก็ในช่วงวันที่มีการคลายล็อกทางสถานการณ์บ้านเมืองนะครับหลายอย่างทีเดียว วันนี้ วันที่1มิถุนายนนะครับก็ มีการปลดล็อก เรื่องของบ้านเมืองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หลายที่ที่เริ่มกลับมาเปิดวันนี้วันแรกนะครับทั้งโรงหนังฟิตเนสหรือว่า สปาหลายๆที่นะครับทีนี้ในมุม Content Creator หรือว่าคนทำสื่อคนทำมีเดียเนี่ย เรา ควรจะต้องปรับตัวหรือว่ามีอะไรที่ควรจะต้องสนใจบ้างในวันที่สถานการณ์มันเริ่มจะดูคลี่คลายลงเนาะนะครับก็ ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วก็เอามาพูดคุยกันแล้วกันนะครับคือช่วงที่มีโควิด มากๆแล้วก็ทุกคนล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านเนี่ยครับเราก็จะเห็น รูปแบบของการทำคอนเทนต์ที่ หลายคนก็มีข้อจำกัดเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็น ออกไปนอกสถานที่ไม่ได้ ไปรีวิวตามสถานที่เที่ยวลำบากนะครับร้านอาหารก็เข้าไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นการรีวิวอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็น Delivery หรือว่าการสัมภาษณ์นะครับก็จะเป็นการสัมภาษณ์ผ่าน video conference video hangout อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเหมือนว่าทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายลงนะครับถึงแม้เราจะไม่ควรประมาทนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้เริ่มออกมาจากนอกบ้านแล้วเริ่มไปห้าง เริ่มไปออฟฟิศนะครับเริ่มไป สถานที่หลายสถานที่ที่ช่วงล็อกดาวน์เราไม่ได้ไปนะครับทีนี้ในมุมคนทำคอนเทนต์เนี่ยผมว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น่าสนใจที่เราควรจะต้องเริ่ม มองอะไรหลายๆมุมมากขึ้นนะครับอย่างแรกครับผมว่าคงไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ผมว่าช่วงนี้เอาตามตรง ผมว่าคนป่วยในประเทศเราเนี่ยน้อยมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับ ประเทศใกล้บ้านเรานะครับแต่ว่าในความไม่ประมาทเราก็ควรยังป้องกันหรือว่า ดูแลตัวเองในระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนสามารถออกไปใช้ชีวิตได้ค่อนข้างเกือบปกติแล้วนะครับอย่างวันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดร้านใหม่ชื่อ เปอร์เซ็นต์อาราบิก้านะครับที่เป็นรูปโลโก้เปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆนะครับเป็นร้านกาแฟชื่อดังจากญี่ปุ่น แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดที่ไอคอนสยามนะครับโหผมก็ให้น้องทีมงานไปเพื่อไปรีวิวนะครับเขากลับมาปุ๊บคำแรกที่ได้ยินเลยคือคนเยอะมากนะครับแล้วก็ ต่อคิวประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะได้กาแฟนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือคนที่ไปอะครับ หลายคนเนี่ยพกกล้องตัวใหญ่ไปด้วยนะครับอ๋อแน่นอนว่าไปทำรีวิวนะครับบล็อกเกอร์หลายคนสำนักข่าวหลายที่ก็ไปรีวิวร้านวันแรกที่เปิดตัวซึ่งผมว่าเนี่ยคือสัญลักษณ์ของการที่ รูปแบบของคอนเทนต์เนี่ยมันเริ่มจะกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวนะครับ รีวิวเนี่ยถือเป็นคอนเทนต์ basic สุดที่ creator ทุกคนควรจะทำเป็นนะครับแล้วก็เป็น วันแรกด้วยที่เปิดร้านอาราบิก้าเพราะงั้นหลายคนก็เลยจะไปรีวิวในวันนี้นะครับเพราะงั้นผมเชื่อว่าการจะไปรีวิวอะไรพวกนี้ ร้านอาหารสถานที่เนี่ยตอนนี้เริ่มทำได้แล้วนะครับอย่างเมื่อเช้า ผมไปที่ร้านเฮียนบนะครับเขาเปิดเมนูอาหารตัวใหม่นะครับซึ่ง อร่อยมากๆเลยแล้วก็เป็นเมนูที่น่าสนใจมากๆก็มีบล็อกเกอร์หลายคนที่มาถ่ายรีวิวนะครับคือเฉพาะวันนี้วันเดียวผมเจอคนทำรีวิวเนี่ยหลายสถานที่หลายจุดมากอย่างโรงหนังวันนี้เปิดวันแรก ก็มีหลายคนที่ไปรีวิวเช่นเดียวกันเพราะงั้นผมเชื่อว่าการทำคอนเทนต์ลักษณะนี้มันจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ ในอีกมุมนึงถ้าเรา อาจจะไม่ได้ไปรีวิวนะครับเราก็ยัง สามารถทำคอนเทนต์แบบอื่นได้ด้วยที่ไม่ต้องไปถึงสถานที่นะครับ ผมเชื่อว่าการสัมภาษณ์คนตอนนี้ เราสามารถสัมภาษณ์โดยที่การใช้ video conference เป็นเรื่อง ที่เข้าใจได้นะครับแล้วก็ แขกรับเชิญเองบางคนก็ happy ด้วยที่จะไม่ต้องเจอคนแปลกหน้านะครับแล้วก็ได้พูดคุยผ่านทาง video conference ผมเจอบล็อกเกอร์หลายคนที่ทำคอนเทนต์สัมภาษณ์แต่ว่าเป็นผ่าน video conference แล้วก็มีคนยอดชมค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับอย่างMango Zero เองเราเคยสัมภาษณ์ทีมงานไทบ้าน The Series นะครับโดยผ่านทาง Google Hangout ตรงนี้ก็ทำออกมาเป็นวิดีโอ รีวิวเป็นวิดีโอสัมภาษณ์ interview แบบที่ คนดูก็ชอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้ คอนเทนต์อย่างสัมภาษณ์เนี่ยเริ่มทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับที่คน ผมเชื่อว่าตอนนี้คนสนใจมากเป็นพิเศษก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ ผมเริ่มเจอ creator หลายคนที่ เริ่มไปรีวิวอย่างเช่น โรงพยาบาล นะครับคือจริงๆโรงพยาบาลเนี่ย ก่อนหน้านี้หลายคนกลัวนะครับเพราะว่า เหมือนว่าถ้ามีคนป่วยเนาะก็จะไปโรงพยาบาลก่อนเพราะงั้นเราก็จะมีความเกรงว่าอ๋อถ้ามีคนป่วยโควิดเขาก็น่าจะไปโรงพยาบาลถ้าเราไปรีวิวโรงพยาบาลก็อาจจะมีโอกาสติดเชื้อโควิดได้ง่ายนะครับแต่ว่ากลับกันตอนนี้ โรงพยาบาลเองก็มีมาตรการในการป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ การจะไปรีวิวสถานที่แบบนี้ก็เริ่มปลอดภัยมากขึ้นนะครับรวมถึง โรงพยาบาลเองตอนนี้ก็ ต้องการเรียกความมั่นใจเนาะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นหลายๆสถานที่อะครับไม่ว่าจะเป็นห้าง โรงพยาบาลโรงหนัง หรือว่าหลายสถานที่ที่เราเคยไปใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยเริ่มจะมีงานรีวิวออกมานะครับเริ่มจะมีการให้บล็อกเกอร์เข้าไปดูสถานที่ดูอะไรได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคอนเทนต์หมวดนี้ก็เป็นหมวดที่ เริ่มจะมีคนกลับมาทำนะครับถึงแม้อาจจะมีข้อจำกัดเยอะเหมือนกันเช่นการไปรีวิวท่องเที่ยวนะครับ คือการไปสถานที่ท่องเที่ยวช่วงนี้มันก็อาจจะดูขัดนิดนึงเนาะสมมติเราจะไป รีวิว พาไปเที่ยวชลบุรีเที่ยวพัทยาเที่ยวอะไรแบบนี้คือเนื่องจากหลายสถานที่ท่องเที่ยวก็ยังปิดอยู่นะครับแต่ผมเริ่มเห็นหลายคนที่เริ่มไปรีวิวสถานที่ที่ ไปได้ไม่ไกลแล้วก็เป็น ใช้ชีวิตในช่วงโควิดได้ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่นะครับวันก่อนผมเห็นรีวิวคาเฟ่แมวนะครับน่าสนใจมากๆแล้วก็ มีมาตรการป้องกันเรื่องโควิดหลายอย่างแล้วก็ หลายคนก็ไปตามนะครับจนร้านคาเฟ่แมวนี่โอ้โหคนเต็มนะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันหรือว่า ร้านบางที่นะครับเริ่มมีการรีวิวในแบบที่ ป้องกันเรื่องโควิดได้ดีนะครับผมเห็นร้านอาหาร บางที่เนี่ย ก็เปิดมุมพิเศษที่คนได้ทานอาหารดีๆ อยู่แบบสงบสงบอยู่ริมน้ำนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะไม่อยากเข้าห้างช่วงนี้ก็ชอบไปที่ร้านอาหารที่เป็น stand alone นะครับก็เริ่มจะมีมากขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมว่าก็เป็นการปรับตัวในมุม Creator ที่สามารถทำได้ในช่วงโควิด ที่เริ่มคลี่คลายลงไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวไปสถานที่ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ไปนะครับหรือการสัมภาษณ์คน อะไรหลายๆอย่างนะครับ ส่วนหนึ่งที่อยากแนะนำสำหรับคนที่เป็น Creator นะครับในการทำคอนเทนต์ช่วงนี้ ผมเชื่อว่าช่วงนี้ คำว่าความไวคือพระเจ้าเนี่ย ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่า คือคุยกับ Creator หลายคนช่วงนี้เขาก็มีความ ยากลำบากนิดนึงในเชิงรายได้เนาะเรื่องช่วงนี้สปอนเซอร์ก็ไม่ค่อยเข้านะครับก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะให้ไปรีวิวหรือทำอะไรมากนักเพราะรายได้ไม่เข้าซึ่งคนทำคอนเทนต์เองเนี่ยก็ไม่ควรจะหยุด สร้างคอนเทนต์นะครับแม้เราจะไม่ได้มีงานจ้างหรือว่ามีแบรนด์ไหนมาจ้างก็ตามเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทำคอนเทนต์อยู่แต่ว่าทำคอนเทนต์แบบไหนล่ะที่ยังได้ในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าความไวคือพระเจ้าเนี่ยก็ ผมว่าช่วงนี้สำคัญที่สุดเลยคือคอนเทนต์อะไรเนี่ยถ้าทำรีบทำให้ไว นะครับถ้ารีบ รีวิวหรือว่าดู ไปสถานที่ไปสัมภาษณ์คนเนี่ยก็รีบตัดจบรีบทำให้ไวออกมาเพราะอะไรครับเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนทุกวันนะครับ อย่างเช่นสัปดาห์ก่อนเนี่ยโอ้โหการที่จะ2สัปดาห์ก่อนการที่เราจะไป รีวิวร้านอาหารหรือว่ารีวิวห้างนี่มันยากมากนะครับ แต่พอมาวันนี้มันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มทำได้ง่ายขึ้นการไปสัมภาษณ์คนก็ทำได้มากขึ้น เพราะงั้นคอนเทนต์ไหนที่เราทำไว้แล้วดองไว้นานนะครับเก็บไว้นานไม่ยอมปล่อยสักทีเนี่ย มันก็จะเริ่ม เอามากขึ้นนะครับสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนทุกวันเพราะงั้น คนเป็น creator เองก็ควรจะต้องทำให้ไวคิดให้ไวแล้วก็ คิดปุ๊บทำปั๊บลุยเลยนะครับอย่างที่วันนี้ อาราบิก้าเปิดที่ไอคอนสยามเนี่ยก็ มี creator ไปเยอะมากๆหรือว่าเมื่อวานนี้นะครับเป็นวัน ขายวันแรกของ iPhone SE ในประเทศไทยผมก็เจอบล็อก หรือว่าวิดีโอรีวิวขึ้นมาแบบโหเยอะมากเลยเมื่อวานนี้นะครับภายในวันเดียวเพราะงั้น ความไวยังคงเป็นพระเจ้าเสมอสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์แล้วก็เราก็ไม่ควรจะหยุด ทำคอนเทนต์แม้ว่าช่วงนี้จะยังไม่ได้มีแบรนด์หรือใครมาจ้างก็ตามนะครับช่วงนี้ผมว่าเป็นช่วงที่พิสูจน์ความเป็น creator ได้ดีที่สุดช่วงหนึ่งที่ แม้เราจะ คนดูอาจจะไม่ได้เท่าเดิมหรือว่าอาจจะไม่ได้มีแบรนด์มาสนับสนุนเหมือนเดิมนะครับแต่ผมเชื่อว่า มันเป็นช่วงที่พิสูจน์ที่จะทำให้เห็นว่าความเป็น creator ของเรา passion ของเรา คืออะไรแล้วก็เรายังคงสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งเราเองแล้วก็คนอ่านของเราคนชมของเราแม้จะไม่มีใครมาจ้างแม้จะไม่มียอดเท่าเดิมแม้จะไม่มีอุปสรรคอะไรเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Creator แล้วก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนนะครับ episode นี้ทำขึ้นมาเพราะว่า ช่วงโควิดก็มีบล็อกเกอร์ creator หลายคนเข้ามาปรึกษาแล้วก็ พูดคุยกันเนาะว่าแบบช่วงเนี้ย มันค่อนข้างลำบากหลายๆคนนะครับแต่ผมคิดว่าวันเนี้ยน่าจะเป็นวันที่ดีมากๆสำหรับ การจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับอย่างเมื่อเช้าผมมีโทรศัพท์เข้ามา12สายนะครับก็คุยงานคุยอะไรหลายอย่างผมเชื่อว่าวันนี้บรรยากาศมันดีขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ อยากจะให้ creator หลายคนเนี่ยได้มีกำลังใจแล้วก็กลับขึ้นมาลุกขึ้นสู้ใหม่ในช่วงโควิด -19 นะครับ ก็ episode นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับชวนคุยกันสนุกๆถ้ามีคอมเมนต์อะไรมีประสบการณ์อะไรก็คุยกันได้นะครับ สามารถติดตาม iCreator Podcast ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ช่วง1 ทุ่มตรงนะครับก็ติดตามได้ทั้ง iTunes Podcast SoundCloud Spotify YouTube รวมถึงใน GetTalks Podcast ด้วยวันนี้ผมเอ็มขจรเจงไงพนิษหรืออา Khajochi ลาไปก่อนพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ